แล้วก็ทบมาปิด แล้วก็พับเฉียง แล้วก็บีบให้เรียบๆนิดนึง พอบีบให้เรียบเสร็จเรียบร้อยเริ่มม้วน ม้วนถ้าเกิดเราม้วนธรรมดามันจะเป็นแหลมให้เราเอาปลายตรงนี้มาชนกับตรงนี้ แล้วก็พยายามวนไป ให้เขากลม ถูกแล้ว แล้วเราก็มาบีบให้กลมๆนิดนึง พอเสร็จแบบนี้ปุ๊บพอหมดรอยพับเราก็จะพับเฉียงนิดๆ เราจะพับเฉียงนิดๆแล้วก็ดูถ้าเราไล่ไปตามลายปั๊บมันจะกลายเป็นไล่ลงข้างล่างวนลงมาข้างล่างอย่างนี้เนาะ ซึ่งไม่สวยไม่ดีมันไม่บานเราก็จับยกตรงนี้ค่ะยกขอบนี้ตรงกลางเนี้ยให้มันเสมอกับ อันบนนี้ให้มันเสมอกับขอบนี้ สูงเท่ากันตรงนี้ก็จะอ้าออกกลายเป็นกุหลาบเริ่มแย้ม ถูกแล้วเราก็วนไป วนไปพอหมดรอยพับปั๊บเราก็พับอีก เราก็อย่ากดลงนะให้ยกหางขึ้นยกให้มันเสมอใกล้เคียงกันวนเงี้ยไปเรื่อยๆ ครบ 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 ถ้ากลัวหลุดก็จับอย่างนี้เลยเคยก็ได้ ครบแล้วก็ค่อยหมุนไป เอาตัวยาวๆเนี่ยค่ะ หางเหลือนิดนึงแล้วก็พับริมได้เลยแล้วเราก็ม้วนลงมาพันด้านล่าง ไม่ใช่หนังยางมัดไว้ เรียบร้อย ดอกกุหลาบ